โอเค สวัสดีครับผม วันนี้การโอนเหรียญภายนอกนะครับ โอเค ไปที่ขีด 3 ขีด กดไปนะครับ ที่ขีด3ขีดแล้วก็ไปกระเป๋านะครับ ไปกระเป๋า เสร็จเรียบร้อยกดเบิกนะครับ ผมเปลี่ยน network ของเรา EP 20 นะครับ EP 20 เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เรามาใส่จำนวนเงินที่เราจะโอนนะครับผม ใส่เข้าไป หลังจากนั้นนะครับให้เราไปเอาที่อยู่หรือลิงก์ตรงที่เราจะเอานะครับ ที่เขาส่งมาให้เราที่เราจะกดโอเคเรากดลิงก์ตรงนี้เรียบร้อย แล้วก็มาวางใส่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเอา 2FA เรามาหรือ Indicator ของเรานะครับ ที่จะยืนยัน confirm นะครับผมใส่เรียบร้อย หลังจากนั้นก็กดยืนยันก็เป็นการสิ้นสุดในการโอนภายนอกนะครับ โอเค EP หน้าเจอกันสวัสดีครับผม